ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องพลายตะวันนะคะ วันนี้เราพามาดูพี่น้ำค้างนะคะอยู่ที่ลานแสดงนะคะ วันนี้ ศูนย์โคชศึกษา Elephant World นะคะโลกของช้างนะคะวันนี้น้องช้างแสดง3รอบนะคะ พี่ FC ท่านใดสนใจมาได้นะคะ เพิ่งแสดงเสร็จ รอบแรกนะคะเดี๋ยวรอบเที่ยงก็จะแสดงนะคะดูพี่น้ำเพชรนะคะกับน้องน้ำค้าง <laughs> พี่น้ำเพชรคันนะคะ
เลย นี่ดูมันเหยียบหางไปเลย
<laughs> ลุกขึ้นละลุกขึ้นละ พี่น้ำเพชรกับน้องน้ำค้างนะคะ เขาเล่นกัน ตบมือเรียกน้ำค้างนะกับน้ำเพชร โอ้โห ไปละไปละไปนู่นละ น้ำค้างทำอะไรลูกน้ำค้างโชว์เหรอลูก
ถ่ายรูปได้ครับยืนถ่ายรูปไหมล่ะยืนถ่ายรูปกับช้างได้นะครับ
ไม่ <laughs> ดูเขาเล่นนะคะดูเขาเล่นกัน โอ้โหมีความสุข หักนะน้ำเพชรเอ้ย
ถ่ายไหม เขามาถ่ายรูปได้นะครับ
น้ำค้างหนูอาบน้ำแล้วนะลูกหนูเล่นทำไมอย่างนี้นะ โอ้ อันนี้รอแสดงรอบเที่ยงนะคะ รอบเช้าแสดงเสร็จไปแล้วเรียบร้อยนะคะ น้ำเพชรเขาขยมต้นไม้นะคะ พี่เบียร์เขาไปเอ็ด นู่นพี่สายฟ้ามาแล้ว คันใหญ่เลย น้ำค้างอย่าทำพี่เขานะลูก น้ำค้างนะคะเล่นกับพี่ นักท่องเที่ยวนะคะ อ้าวนั่งแล้ว นั่งแล้ว ทำอะไรคะ ลูกสาว น้ำเพชรเขาห่วงพี่เบียร์นะคะ <laughs> มาให้น้องนอนเนาะ เขาห่วงพี่เบียร์เขา น้ำค้างนะคะเขาเล่นซนอยู่เชือกเดียวนะคะ
ไปเอาแปรงมาให้ด้วย
<laughs> ไม่เอาแล้วฉีดน้ำเข้าแสดงเลย โอ้นอนแล้ว นอนแล้วนอนแล้วนอนแล้วนะคะ <laughs> ดูพี่เบียร์ทำอะไรให้นะคะนะ <laughs> น้องพี่เบียร์ทำอะไรน้องโอ้ <laughs> พ่อบีจะอาบน้ำให้เนี่ย <laughs> ดูนะคะพี่เบียร์แกล้งน้องนะคะน้องน้ำค้าง สายฟ้าสายฟ้าสายฟ้ามาหาน้ำค้างหน่อย ดูนะคะน้องน้ำเพชรกับน้องน้ำค้างเขาเล่นอะไรกัน โอ้ ทำอะไรน้องอ่ะเพชร
เฮ้ย
น้องเขาไหม น้องกับเฟียเขา น้องก็อันนี้อยู่นะคะพี่อยู่นะโอ้ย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  นี่นะคะลูกสาวเรา หลังจากโชว์เสร็จ ก็จะมากินตรงนี้นะคะอยู่ตรงนี้นะคะ น้องน้ำค้างจะอยู่ข้างร้านพิซซ่านะคะ พี่ FC ท่านใดที่มาก็แวะมาหาน้องน้ำค้างได้นะคะ น้ำค้างโซ่ของ พี่น้ำเพชรนะลูกอย่าไปเล่นของเขา น้ำค้าง <laughs> เล่นดินแล้วค่ะ น้ำค้างลูก โอ้หนูไล่แขกเหรอลูก เดี๋ยวค่ะน้ำค้างเขาเล่น นี่นะคะ นักท่องเที่ยวก็ยืนดูพี่น้ำค้างเล่นดินนะคะ นะคะหนูเหนื่อยกินหญ้าก่อนนะคะ ดูพ่อบีไปซื้อน้ำนะคะกลับมาเจอลูกสาวเล่นดิน โดนดุแน่ๆเลยเนี่ย แม่แอนห้ามก็ไม่ฟังเนี่ย อาบน้ำจะไปโชว์อยู่แล้ว เขาจะแสดงรอบที่ 2แล้วนะคะ น้ำค้างไม่กินลูก ส่วนนู้นนะคะ พี่ทองแท่งนะคะ ยืนกินหญ้าอยู่ พี่น้ำเพชรไปไหนยังไม่มาเลยยายคุณยาย
น้ำเพชร นู่นถ่ายรูป
ถ่ายรูป <laughs> ถ่ายรูปอยู่นะคะ
ถ่ายรูปกับสายฟ้า
ยังไม่มาเลยกับพี่สายฟ้า อย่านะ อย่านะ นี่พี่ทองแท่งมา พี่ทองคำมาแล้ว โอ้ทองคำอาบน้ำซะรอเลยนะวันนี้นะ ไปแล้วค่ะ พี่ทองคำ นี่นะคะ แม่แอนก็จะพามาดูบรรยากาศ รอบๆของศูนย์นะคะ ว่านักท่องเที่ยวจะเยอะกันแค่ไหนนะคะ นี่จะเป็นพีระมิดนะคะ นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะคะวันนี้ อยู่ในพีระมิดก็เยอะนะคะ อาจจะมืดๆหน่อยนะคะ ตอนนี้ย้อนแสงหน่อย นะคะ เป็นช้างแมมมอส อันนี้เหมือนฝนจะตกด้วยนะคะ นี่นะคะ เป็นบรรยากาศรอบๆเนาะ มีหน้าลานพระพิฆเนศนะคะ อาจจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ ช่วงนี้ ตอนนี้นักท่องเที่ยวไปรอดูไปรอชมการแสดงช้างรอบที่2นะคะ อยู่ทางนี้ก็เลยบางๆตาหน่อย ส่วนในลานแสดงคนเต็มเลยนะคะ ไม่มีที่นั่งนะคะ ล้นเลยค่ะ จะเป็นสวนหย่อมนะคะ เขาจัดได้สวยมากเลยนะคะ สวยมากเลย วันนี้เหมือนฝนจะตกเลยนะคะวันนี้ อบอ้าวด้วยแล้วก็ครึ้มๆมานะคะ แม่แอนว่าวันนี้ฝนตกแน่ๆเลย ตอนนี้น้องช้างก็ไปรอแสดงแล้วนะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ค่ะ แต่มันมีอบๆหน่อยนะคะ อากาศ เป็นหมู่บ้านและผลิตภัณฑ์นะคะ พาไปดูสวนนี้ใกล้ๆ แม่จะหันเลย นักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ หยุดยาว4วันนี้พี่ๆ FC ท่านใดว่างก็แวะ เข้ามาเที่ยวชมที่หมู่บ้านช้างของเราได้นะคะ ดูคลิปเราจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ